อุ้ย คุ้นๆน่ะสองคนเนี้ย วันนี้มาแปลกๆครับ มาแปลกๆครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาดูพระเหรอครับ
มา ดูพระแล้วก็พาบังมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พระเช้าไหมครับเอาไหม ผมเอา 2,000
รับครับรับครับได้พี่ขอดูหน่อยรับปล่อยพระเหรอครับ
เหมือนกันครับ
อุ้ยพี่คุ้นๆคนเดิมป่ะครับเนี่ย
คนเดิมแต่วันนั้นมาสไตล์เซอร์ครับ
โอ้โห มีอะไรมาแบ่งปันผมครับวันนี้
วันนี้ก็แต่ลองเอาเสมามาให้ดูครับ
โอ้โหนะผมขอดูหน่อยครับ โอ้โหบังพระอะไรครับเนี่ย
เพราะนั้นเลยดูเลยครับใช่
ประหลัดบุญ โอ้ประหลัดบุญนะฮะเดี๋ยวผมดูหน่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอจับไฟนิดนึง อันนี้พี่เขามาเอาเหรียญเสมา
ใช่
ใช่วันนี้เอาเสมามา
โอ้โหเหรียญเสมานะครับ เดี๋ยวผมส่องดูก่อนนะแท้ไหมเนาะ อันนี้ประหลัดบุญบล็อกนิยมด้วยนะบาง
ครับผม
ดอยาว
ใช่
โอ้โหอย่างนี้บางปล่อยเท่าไหร่ครับ
2,000เอง
2,000
ใช่
โอ้ย 2,000นะบางนะ
ใช่
ต่อได้ไหมครับ
ถ้าไม่ได้มันถ้าพอดีพอดีอ่ะ
พอดีพอดี
จริงๆอยากได้2,500แต่เอา 2,000พอ
อ๋อ เอา 2,000เอาจบไปบางโอเคผมเอา 2,000พี่ยังไงครับองค์นี้เดี๋ยวผมดูญาติดูก่อนนะ
ครับผมครับผมครับผม
ส่องก่อนได้ครับ
แท้ไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะเหรียญเสมา8รอบนะครับอันนี้โค้ดอุนะครับ โค้ดอุ อันนี้เป็นตัวองค์เอาบล็อก5ขยักนะครับ อันนี้ดูง่ายเลยนะครับ กรอบทอคอนะโอเค ทอคอดีนะครับอันนี้ พี่เปิดเท่าไหร่เฮียเปิดเท่าไหร่องค์นี้
เซียนให้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้แหละผมประเมินนะ เอาราคาพี่ว่าก่อน พี่เปิดเท่าไหร่เฮียเปิดเท่าไหร่
อืม
<laughs> โอ้ยเฮีย
80 80นี่จะเหนื่อยไปไหม
80 เดี๋ยวนะพี่เอาเท่าไหร่นะครับ
100,000ไป
100,000โอ
ไหวไหม้
ย มาเฮียมีแต่ของดีๆอะเฮียวันนั้นก็มาของดีจริงนะวันนี้ก็มีของดี เอาสัก 90,000ได้ไหมเฮีย
เซียนว่าไหวก็ไหวอ่ะ
90,000เนาะ
อ่า
ผมจบให้ครับขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณมากครับบัง
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับพีรพงษ์พระ
ครับผม
ใช่
เครื่องมูเลตนะครับยินดีรับเช่าพระเครื่องนะครับหลวงพี่หลวงปู่แก้วนะครับ
เอาขอบัตรด้วยบัตร